สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
พบพ่อกับ คู่หนุ่ม กับแม่โตแม่ของน้องชูใจครับ ว่าสิไล่สดวงหนึงนี่สัญญาณบ่ได้เลยพี่น้อง นะครับวันนี้ก็เลยได้สิได้เฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังกันครับ
ในชุดเลี้ยงงัว
ในชุดเลี้ยงงัว <laughs> เฮ้ยแม่ว่า ในผลงานชุดเลี้ยงงัวนะครับ
มื้อใดได้เทศแหล่พุ่นล่ะค่อยสิเปลี่ยนชุดใหม่ให้
ครับผม นะครับพี่น้อง ก่อนล่ำของอีแม่โตนี่มีเป็นเล่มเลยนะครับ เล่มสมุดนี่มีเป็นเล่มแต่งไว้เป็นเล่มแต่ว่ามื้อนี้แม่ที่ล่ำก่อนหยัง
ก่อนเกินโรคเบาหวาน
ก่อนเกินโรคเบาหวาน
จ้ะ
ครับ
ผลิตเอง
ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจคู่หนุ่มแล้วก็แม่โตน้ำเด้อครับพี่น้องคุณแม่ของน้องชูใจเพชรบ้านแพงครับ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง รับชมและรับฟังครับ
ขอขมาวันท่านอมซ้อมไปให้ฟัง เบิง โรคเป็นมาแต่หึงซุ่มพ่อลุงแม่ป่าพากันเศร้าเมื่อยบ่เศร้า ยายก็ได้แต่เว้าเทิงเมื่อยเทิงวิน กินยาอย่างเดโน สิซอยแห้งแข็งแรงได้ หรือว่าเฮาเป็นไข้ เลยลองไปให้หมอเบิง หมอ เพิ่นเว้าเป็นหยังเจ้า บ่สบาย หมอเลยได้เอายายตรวจเลือดเบิง เห็นพ่อเบาหวานแล้วละแม่ยายกินเผ็ดหลายเพิ่มความร้อนจนตับอ่อนบ่ทำงานจนน้ำตาลมันแพงได้แต่งมาทางเลือด เดือดอยู่ในกายเนื้อมาเขือพวงให้กินแน่ ผักตำนินอยู่ข้างให้กินบ้างแน่ละยาย ขอเชิญชวนน้องอายกินผักหลายคือหมอ ว่า ผักกระถินอยู่เทิงงาผักดอกแค อยู่เทิงงาเก็บเอามาแต่งล่างสาแล้วจังคอยกิน ผักทุกสิ่งทุกอย่างมันดีผักปลอดสารเคมีจังคอยดีเด้อป้า บรรยายมาแต่เพียงนี้ลำบ่ดีอย่าเฝ้า ว่า ขออวยพรให้แม่ป้า เวลานี้สิอวยลง พี่น้องเอ๋ย
เอาจบลงไปไงกบพี่น้อง ร่มกับไงกบ
ทั้งลมทั้งฝน
ม่วนบ่พี่น้องคันม่วนพี่น้องอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจ ครูหนุ่มกับแม่โตแม่น้องชูใจด้วยครับผลงานก่อนต่อไป ก็สิมีมาเรื่อยๆเพราะว่าแม่โตเราแต่งไว้เป็นเล่มเลยนะครับเดี๋ยวครูหนุ่มเสี่ยวมาพามาเผยมาแพร่ พาแม่โตมาเผยแพร่เดี๋ยวครูหนุ่มสิเป่าแค้นใจบางมืออาจจะมีมือพินมานำแต่มือนี้มาตะหมอแค้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้ครูหนุ่มกับแม่โตนะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับพี่น้องเอ้ย
ม่วนบ่ม่วนก็รอถ้าเบิ่งอีกรอบหน้าเด้อ
ครับ พี่น้องเอ้ยบ่อยากไกลจากนาเวลาหากมาไหลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นผัดดวนผัดสุดท้ายนี้ครูหนุ่มแล้วก็แม่โต
ยังมีอีกเยอะแยะ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีเงินใจสุขุสุขคนครับ
สวัสดีค่ะ ลำลำรวยๆเด้อ
พอกันคลิปต่อไปครับ